อดเอาอีหลาอดเอาเดี๋ยวมื้ออื่นกูจะไปหา เนี่ยมาใส่ให้ดอก มื้อนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อน เอาลงไปบักอันนี้ น้อยๆนี่ เอา โอ้จะว่า อันนั้นอันนี้ มันต้องเห็นกับหูดูกับตา มันก็สิแน่นอน เงยจักเสียในเมียง อย่าเอาข้าเขาในเลี้ยจะเงยจักเสียในบักแห้งมึง <laughs> เงยจักเสียเนี่ยวะเออ เงยนี่แม่เว้ยเหือ บ่เงยเฮ็ดจังได เขาก็บ่ทันมึงเหรอเฮ็ดบ่เงยจักเสีย แม่พากินอันใดก็กินอันนั้นเนาะมึงเนาะ พุ่นน่ะ เอา ข้อบ่เหย้าปานเขาอีหานี่ก็ บ่อยากให้ลูกกินน้ำดีนี่ก็ได้แงกไปพุ่น กินน้ำกัน แง่มันเขาไปเมียง แง่ลงเลยอีหมู เอากูจะต้มให้เมียงเอาเอาเอาเมียงเอาเอาเอาเมียง หานี่แม่ อืมดูเขาไว้จีเมียงมึงเอาไปย่างบะค่าบาดไป ย่างบะค่าเลย นั่น ย่างบะค่าเลย บ่ได้สนใจ ว่ามึงสิแพงหรือบ่แพง กูสิแหย่ลงอย่างเดียว โอ้ยบักแห้งมึงเอ้ยมึงเป็นตาสั่งคักเนาะ เมียงเอ้ยเมียง เอาเอาบักคาท่านมึงบ่เอาเอา เอาพุ่น พุ่น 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 เอาเขาแหย่มึงคักบ่บัด <laughs> บักแห้งมึง มึงมาอีนั่น ย่างเข้ามา โอ้ย มันคักมันแน่เนาะ เอาแง่ สู่เขาได้บ่บ่ นั่น บักคายไปจะสั่งคักเด้อนี่ เอาเอา เอา ไปหาหมูไป เมียงไปหาหมูไป เดี๋ยวจะกินพ่อแม่มึงอีนั่นมึงจะเฝ้ายึกยัก มึงพ่ออยู่หันละ แม่ว่าท่านมาอยู่